ยอด
ไปนี่ดีกว่าเทรนต์เทรนต์นี่นะฮะ
อ่า
เพราะว่าโปรดิวเซอร์เรากดหูหลายรอบแล้ว
อเล็กซานเดอร์อาร์โน โปรดิวเซอร์ขนาดเป็นแฟนแมนยูยังบอกพอเหอะ
พอเออไปคุยอะไรเยอะ
เอาเอาทีมอื่นบ้าง
เทรนต์ครับก็คืออย่างที่แจ้งให้ทราบ
เอามาจากไหน
อย่างที่แจ้งให้ทราบครับ
<laughs> นี่วันหลังนะพาดหัวเสร็จเนี่ย
ครับ
บนหัวพาดหัว
อ่าใส่ชื่อสำนักไปด้วย
ใส่เออเอานิดนิดนึงถ้าอันนี้ปุ๊บก็เลิกอ่านเลย
เดี๋ยวนะ อันเนี้ยเดี๋ยวบอกเลย
มาจากไหน <laughs> ไอ้
มาจากฝั่งสเปน อ่าซึ่งมันเต็มไป
สเปนเล่นไม่จบ
ซึ่งมันเป็นไปตาม step
เออ
อ่าจำตอนเอ็มบัปเป้ได้ไหมล่ะ
เออ
โอ้โห
ฟังไว้ฟังไว้อ่ะ
ฟังเอ็มบัปเป็นครึ่งปีนะ
เออ
ฝั่งสเปนเล่นข่าวมาแน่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 
เอางี้ย้อน เอ่อเดินทางไปสู่อนาคตเทรนต์เนี่ยใส่เสื้อมาดริดแน่นอนเอางี้
อ่าคือ
ฟันธงไปเลย
อ่าใช่
ถ้าจะเสนอข่าวสักขนาดนั้นนะ
คือไปอยู่แล้วแหละไปอยู่แล้ว
อันนี้
<laughs> ขอโทษขอโทษ
อันนี้คนอยู่โรงพยาบาลนี่เขาด่าแล้วนะ
น่าจะด่าอยู่ <laughs> เอาแบบความเป็นจริงเลยนะ
ครับ
คือตราบใดที่เราพูดกันหลายครั้งแล้วตราบใดที่ไม่มีกระดาษวางบนโต๊ะเทรนต์นั่งซ้ายอาร์เนอร์สล็อตนั่งขวาและเทรนต์จับปากกาพร้อมกับถ่ายรูป
อืม อืม ครับ
act ไปหนึ่งสองสามแอค
มันจะเจอข่าวเล่นอย่างนี้ทุกวัน
มันก็จะเจอข่าวแบบนี้ทั้งฝั่งอังกฤษเนี่ยเริ่มซาแต่ฝั่งสเปนนะเริ่มมา
อืม อืม อืม
ว่าแบบบางบางทีเนี่ยฝั่งสเปนบอกว่ามาดริดเนี่ยให้เมื่อวานก็เล่นนี่ใช่ไหมให้เงินน้อยกว่าก็จริงแต่ว่าให้สัญญายาวสี่ปี
ให้เงินน้อยกว่าด้วยซ้ำ อืม ครับ
ก็เลยวิเคราะห์กันว่าเดี๋ยวคงไปเพิ่มตอน สองสาม ปีหลังอะไรเงี้ย
อืมอืม
ล่าสุดก็มาอีกว่าเนี่ยนี่นะชื่อสำนักข่าวเดี๋ยวกาเดนาแซและเรเลโบเขาบอกว่ารายงานตรงกันเลยนะ
อืมเรเลโบอ่า ครับ
เรเลโบรายงานตรงกันว่าเทรนต์เนี่ยแจ้งกับหงแดงแล้วว่าไม่ต่อ
อืม
ย้ำตรงนี้ครับรายงานข่าวจากฝั่งสเปนครับ
เออ
อ่านะครับซึ่ง
ตอนนี้เล่นหนักมากอ่ะสเปนอ่ะ
ซึ่งมันใช่
มาดริดก็คงจ่ายหนัก
ซึ่งมันก็คงต้อง โอ้
พี อาร์ ครั้งละห้าแสน
ฮะที่ไหนเนี่ยที่ไทยหรืออะไรยังไงไม่ใช่ใช่ไหม
<laughs> แหมรู้ทันด้วย
เออ
โอ้โหร้ายจริง
อ๋อที่สเปนนะ
สเปนครับสเปนห้าแสนยูโร
อ่า
<laughs> แหม
เออไปเรื่อยเปื่อยแล้ว
ร้ายจริงๆเลยอานัท
อ่ะ ส่วนเดวิดลินส์ครับนักข่าวชื่อดังซึ่งพี่นี่หนาไม่ค่อยชอบนี่คนนี้นี่ไหมใช่ไหมเออเขาบอกเคยทำงานที่ลิเวอร์พูลด้วยนี่
อ๋อเหรอ โอ้โหนี่รู้ลึกอีกแล้ว
อ่ะนะครับผม
นี่หนาวงในอีกแล้ว
รายงานทางทางตรงกันข้ามเลยครับบอกว่าสถานการณ์เนี่ยมันไม่มีอะไรเลยนะมันไม่ได้ไปไหนไกลเลยก็คือสรุปแบบสั้นๆแบบให้ลงตัวเลยก็คือเทรนต์กับลิเวอร์พูล
ครับ ทำไมอ่ะ อืม
คุยกันตลอด
อ๋ออันนี้คือตีข่าวกลบ
อ่าคุยกันอยู่ตลอดนะครับผมไม่ไม่ได้มีอะไรที่มันน่าตื่นเต้นหรือว่า
อืม อืม
ไม่ได้มีอะไรที่จะต้องเป็นกังวลเลย
อืม
นี่เขาบอกไว้แบบนี้แต่ว่า
ครับ
ข้อเดียวที่รายงานตรงกันทุกสื่อทั้งสเปนและอังกฤษก็คือเทรนต์ยังไม่ได้ตัดสินใจขั้นสุดท้าย
อืม ครับผมรออะไรฮะ
นั่นแหละ ไม่รู้เหมือนกันรอข้อเสนอ
อ๋อ
เฮ้ยแต่ว่าก็ก็อย่างที่คุยแหละใช่ปะล่ะว่า ว่าเขาอาจจะยื่นซื้อ
อืม
ยื่นซื้อมกรานี้อะไรเงี้ย
ครับผม
อ่าถ้าลิเวอร์พูลอยากได้ ไอ้นี่ไป
ครับ
นะครับแล้วก็มีข่าวถึงขนาดว่าเดี๋ยวจะแลกชัวเมนี่ด้วยนะ
ชูเมนี่เหรอ
อ่า
ผมแอบไม่เชื่อว่าเรอัลมาดริดจะปล่อยนะโดยเฉพาะถ้าอันเชลติยังยังอยู่ต่อเนี่ย
ใช่แล้วก็
ว่าเขาเขาปั้นมาเองอะ
คามาวิงก้าไม่ดีด้วย
เออจริง
ซีซั่นเนี้ยจะปล่อยชัวเมนี่แล้วไปไว้ใจคามาวิงก้าก็จะเตรียมตัวเลย
จริง อืม
นะครับผม